ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับก็พบกับเรานะครับ ในช่องพังศรีสุดาเอเลเฟนนะครับ ตอนนี้ก็ พามาดูพังพรทิพย์นะครับ นี่ก็อายุ 30 กว่าปีแล้วนะครับ พังพรทิพย์นะครับ เรื่องกินต้องไว้ใจเขาเลยครับ เราให้ช้างกินเต็มที่เลยนะครับ ฉายาของเขาก็คือเจ้ายักษ์อีกนั่นเองนะครับ ดูจากหุ่นแล้วก็อ้วนท้วนสมบูรณ์มากเลยนะครับ พังพรทิพย์ของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะเอา กล้วยให้เขาทานนะครับ ว่าปฏิกิริยาจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับกล้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะให้เขาทานเลยนะครับเอาสวัสดีสวยๆหน่อย เอาสวัสดีสวยเร็ว เอาสวยๆสวัสดีสวยลงอีก สวยๆเอาสวัสดีไหมสวยๆเร็ว นะครับเราก็จะให้เขานะครับ นี่ก็พังพรทิพย์นะครับไม่มีช่องนะครับ เราก็ ไลฟ์สดนะครับเราก็แบ่งหญ้ากินด้วยกันนะครับ ดูนะครับดูจากหุ่นแล้วนะครับ ตัวใหญ่อ้วนนะครับ สมบูรณ์มากเลยนะครับ อายุก็ประมาณ30กว่าปีแล้วนะครับเชือกนี้ นี่ก็เราก็ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตื่นทำความสะอาดแต่เช้าเลยนะครับ เป็นพังพรทิพย์นะครับ ดูแลกันไปครับในเมื่ออยู่ด้วยกันแล้วครับ ดูจากหุ่นแล้วนะครับ ฝั่งนี้ย้อนแสง ดูนะครับเป็นช้างที่อ้วนมากเลยนะครับ เขาเลี้ยงง่ายนะครับเขากินไม่เลือกนะครับ ช้างบางเชือกก็จะกินเลือกหน่อยนะครับ แต่พังพรทิพย์ของเรานี้คือแบบว่า โยนอะไรไปก็คือกินเรียบเลยนะครับ เป็นช้างที่กินไม่เลือกนะครับเลี้ยงง่ายนะครับ ช้างแต่ละเชือกก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ช้างบางเชือกก็ชอบกินหญ้าแก่นะครับช้างบางเชือกก็ชอบกินหญ้าอ่อนนะครับไม่เหมือนกันนะครับ แต่พังพรทิพย์นี้ได้หมดเลยนะครับ ดูจากหุ่นแล้วนะครับ เราไปตัดหญ้ามาเราก็แบ่งน้องด้วยนะครับ เราก็แบ่ง 3-4 เชือกด้วยกันนะครับ ทีนี้ก็ ควานก็กลับบ้านนะครับ ปีใหม่นะครับ เราก็ดูแลนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ ในช่องพังศรีสุดาอีเลฟเว่นนะครับ ยังไงเราขอยุติการไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีสวยๆหน่อยเร็ว สวัสดีสวยๆ สวัสดีสวยๆหน่อยเร็ว สวยๆเร็วสวยๆหน่อย สวัสดีสวยๆนะครับ สวัสดีครับ